เวลาเราไปไหว้พระครับโดยเฉพาะพระประธานในโบสถ์ หลังจากเรา สวดคาถาที่เขาเขียนติดไว้ เสร็จแล้วนะครับ เราก็มักจะขอพร ก็ขอให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตขอให้เราได้เงินได้ทองขอให้เราถูกหวย มีโชคมีลาภ นะครับนั่นก็คือขอพร แล้วบางครั้งก็แถมบนบานศาลกล่าวไปด้วย ถ้าเราได้ขึ้นตำแหน่งที่เราต้องการ เราก็จะนำนางรำมารำถวายหน้าโบสถ์ ถ้าเราได้ เงินทองในธุรกิจ ที่เราทำ เราก็จะจัด ลิเก ที่วัด อะไรทำนองนี้นะครับ จริงๆแล้วมันผิดฝาผิดตัวผิดที่ผิดทางครับการไปกราบพระ ไปไหว้พระ เราต้องทำจิตใจให้สงบนะครับโล่งๆโปร่งๆก็ขอให้ท่านคุ้มครองเรา ขอให้เรามีร่างกายแข็งแรง ขอให้เราเจอคนดีๆแค่นั้นก็พอ นะครับไม่ต้องไปบนบานศาลกล่าว เพราะพระประธานนะครับเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าไม่สนับสนุนให้คนมีกิเลส นะครับพระพุทธเจ้าจะสนับสนุนให้คน ปฏิบัติธรรม บรรลุธรรมเพื่อจะเป็นอรหันต์ เพราะการไปบนบานศาลกล่าวมันผิดที่ผิดทางผิดวิธีครับ สิ่งที่เราจะไปต้องไปบนศาลกล่าวเราก็ต้องไป บนกับเทพเจ้าที่เรานับถือครับ เรานับถือองค์พระพิฆเนศก็ไปที่นั่นนับถือองค์พญาครุฑก็ไปที่นั่นนับถือองค์พญานาคก็ไปที่นั่นหรือนับถือองค์ไหนก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเทพเจ้าจีนเทพเจ้าอินเดีย เราก็ไปหาท่าน แล้วถึงไปบนบานศาลกล่าว และการบนบานศาลกล่าวที่ถูกวิธีนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าถ้าสำเร็จแล้วจะนางรำไปถวาย ถ้าสำเร็จแล้ว เจ้าไข่ไก่ พันฟองไปถวายถ้าสำเร็จแล้วจะมีหนังกลางแปลง อันนั้นใช่นะครับแต่ไม่ทั้งหมด ต้องบอกว่าถ้าสำเร็จแล้ว เราจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้และ นางรำเพื่อไว้จัดหนังทำนองนี้และ เพราะว่าเทพเจ้านะครับต้องการบุญกุศล ต้องการที่จะเสริมสร้างบารมีของตัวท่านเอง เทพเจ้านี่ยังไม่ได้เป็นลุ เป็นอรหันต์ ยังต้อง ต่อสู้ กับกิเลสตัณหาของตัวเองอยู่ และถ้าเรามีศรัทธาจริงๆเราไปขอท่านจริงๆและเราก็ขอในสิ่งที่ควรขอ ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ไม่ขอเกินเลย ก็มักจะได้ แต่เราต้องเป็นคนดีด้วยนะครับ เราจะไปรังแกใคร เราจะไปนินทาให้ร้ายใคร แล้วท่านก็มักจะเมตตา แล้วมักจะให้เราสมใจที่เราปรารถนา นะครับ จากกริชมูเตลูกับผมกริชพลเดชวิสัย